สวัสดีครับ จาก Chainatsound จังหวัดชัยนาทครับ วันนี้พามาชมขั้นตอนการ damp การติดตั้งตู้ ตรงรุ่นซ่อนรูปใน Ford Everest Next-Gen อันดับแรกนะครับ เรา damp Vibration damp การสั่นกระพือ บริเวณตู้และข้างเคียง ถ้า damp ตามสูตรต้องแบบนี้เลยนะครับ ใช้จำนวนแผ่น damp เยอะหน่อย แล้วก็ใส่ตู้เข้าไปนี่ฮะ นี่มันตู้ตรงรุ่นซ่อนรูปเวลา sub ทำงานแผ่นเหล็กข้างเคียงจะไม่กระพือเสียงก็จะดี ต่อมาครับ step สอง การ damp โครงสร้างฝาพลาสติก จริงๆแล้วด้านหลังฟองน้ำรังไข่นะฮะ จะมีแผ่น damp แบบนี้ก่อนชั้นที่หนึ่งนะครับนี่ครับ เต็มเต็มเลยนะครับอ่าชั้นที่สองก็แปะแผ่น damp absorber รังไข่อันนี้ ดูดซับเสียงสั่นกระพือที่เล็ดลอดออกมา ให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ออกมาแต่เสียง sub bass ตรงช่องว่างๆนี้ครับ เสียงสั่นกระพือจะไม่มีเสียงน้อยจะไม่มีออกมาแต่เสียง sub เดี๋ยวผมจะหันด้านตอนติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตู้ sub ตรงรุ่นซ่อนรูปสิบนิ้วพอติดตั้งเสร็จแล้ว ก็จะประกอบเข้าไป ก็จะเหมือนของเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งอยู่นะครับถ่ายให้ดูกันเสียงที่ออกมาช่องนี้บริเวณรอบๆเสียงน้อยก็จะไม่มี ตู้ sub นะครับ อยู่ด้านท้ายรถ แต่ChainatSound มีสูตรจูนเสียง bass out front ให้ไปดังหน้ารถด้วยความปรารถนาดีจาก Chainatsound จังหวัดชัยนาทสวัสดีครับ